สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บครับวันนี้มางานอะไรครับ
มางานบวชลูกชายน้ำผึ้งค่ะ
แล้ววันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มามอนไปรับ6 โมง
6 โมงมาถึงนี่กี่โมงครับ
ถึงนี่8 โมง
ช่วงนี้ดูสวยขึ้นนะครับไปทำอะไรมาครับ
ไม่สวยขึ้นหรอก <laughs> อ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้น
สวยครับ นี่ รู้สึกจะอึมขึ้นนะครับ
<laughs> แต่เลิก
ไม่ทะลึ่งครับเรื่องจริงครับ
แต่เลิกแต่เลิกอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้น
วันนี้เต้นเต้นไปกี่รอบแล้วครับ
5 รอบ
โอเคเลย โอเคขอให้ happy มีความสุขกับการรับประทานอาหารมื้อกลางวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวมาดูท่านต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์
ร้อยตำรวจเอกนะครับเกรียงครับอ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ครับ วันนี้ มางานอะไรครับ
มางานสมบทลูกเพื่อนครับดีใจมากครับเจอเพื่อนเยอะแยะเลยครับ
โอ้โหวันนี้ เป็นที่หมายปองของสาว เกือบทุกคนในรุ่นนี้เลยนะครับ ครับ เมื่อวานมีอะไรมาฝากเพื่อนมาครับ
เมื่อวานมีขนมหม้อแกงครับไม่กำลังครับฝาก
หน่อหม้อแกง
อร่อยมากครับเพื่อนบอกว่า
อร่อยมาก
โอเคอยู่แต่ว่ามาน้อยไปนิดนึง
ครับ
งวดหน้าแก้ตัวใหม่
แล้ว ครับได้ข่าวมีไวน์มาด้วยไหมใช่ไหมครับ
มีไวน์ไม่มีคนกินเป็นเพื่อนเลยกินคนเดียวเลยครับ
ไม่บอกเมื่อวานจะได้มากินไวน์
เฮ้ยมา
ไวน์อร่อยมากเลยนะครับ
ด้วย
อร่อยกินคนเดียวกินกับเพื่อนนี่อร่อยมากเลย
คนรูปหล่อใจดี
มีเพื่อนมาด้วยเพื่อนกินหน้าเพื่อนอร่อย
คนรูปหล่อใจดีโอเค bye bye ครับไว้เจอกันงานหน้านะครับครับสวัสดีครับ
ไปสนิครับ
ท่านต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณสุนิพาคนสวย เดี๋ยวขอซูมหน้านิดนึงนะ
มั่นใจอ่ะ
โอ้วันนี้มาถึงตอนกี่โมงครับ8 โมงครับแล้วไปรอที่ไหนครับไม่เห็นเพื่อนนะครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นหน้าโบสถ์
อ๋อเราอยู่ข้างๆโบสถ์ครับ
ตอนแรกนึกว่าข้างหน้าโบสถ์จริงๆแล้วมันคือหลังโบสถ์
โอ้วันนี้ชุดสวยมากเลยครับ วันนี้ชุดสวยมากขอซูมด้านล่างนิดนะครับ อ๋อ สวยสวยครับ
ระวังเซลลูไลท์โผล่นะ
โอ้ ไม่โผล่ครับไม่โผล่ หล่อนสวยตลอดครับ สุดยอดเลยนะครับโอเคนะครับ มีความสุขกับการรับประทานอาหารมื้อกลางวันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ต่อไปคุณครูคนสวย
มือสั่นเลย
ได้ข่าวโอ้ยมือสั่นเลยว่าไทย คุณครูครับ ได้ข่าวว่า
เจ๊จ๋า
ได้ข่าวว่าวันนี้
เรื่องสัมภาษณ์
จะมีคนที่
วันนี้เธอมากับผัวชาวบ้านเขา
อันนี้ไม่ได้พูดนะครับอันนี้ไม่ได้พูดนะครับ ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีคู่ใจมาใช่ไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีคู่ใจมาด้วยใช่ไหมครับ ไม่ได้ยินนะครับ
พันดีกับบ้าน
ไหนอะ
ไม่ได้ยิน คุณครูไม่ได้ยินเลยงั้นแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ โอ้อาหารน่ากินมากเลยโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห ท่านต่อไปครับ คุณประพันธ์สวัสดีครับคุณประพันธ์โออรุณ คราวนี้ไม่ทักผิดเป็นพี่อีกแล้วนะ โอเคเราเป็นเพื่อนกัน โอเควันนี้ผมจะไม่ถามอะไรมากนะครับ วันนี้คุณมากับใคร
มาคนเดียวครับ
โอเคเยี่ยมมากแล้วเมียเอาไปทิ้งไว้ไหน
เมียไม่ต้องมาคนเดียว
โอเคไปหาเอาข้างหน้าเฮ้ยไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค วันนี้คุณประพันธ์สู้กล้องมากนะครับงานที่แล้วคุณประพันธ์ไม่เอาเลยนะครับ
กล้องเลยครับ
ผมถ่ายคุณเดินหนีผมเลย โอเค โอเคโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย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 จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนขอสัมภาษณ์นิดนึงครับสวัสดีครับคุณกบงานนี้งานแรกใช่ไหมครับที่มาร่วมกับเพื่อนๆโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้ากลุ่มครับ จ้ะวันนี้ มีอะไรในกระเป๋าจะมาให้เพื่อนมั้งครับ
เอาออกมาดิ เดี๋ยวบอกว่าเอามาลัยมากราบเลยบอก
จะสมัครสสหรือเปล่าครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย
สมัครสส
โอ้คุณกบวันนี้ในฐานะที่มาเป็นครั้งแรกเนี่ยมีอะไรในใจจะพูดกับเพื่อนๆบ้างครับหรือว่าแม่ของแม่นาคเฮ้ยพูดถูกปะวะ
แม่ของแม่นาค
แม่ของนาค จะบอกแม่ของนาคบ้างครับ มีไหมครับ ไม่มีนะ ผมบอกให้ไหมครับ
บอกเลย
ไม่เอาไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวผิด โอเคแล้วเจอกันงานหน้านะครับบ๊ายบาย ท่านต่อไป สวัสดีครับคุณครูอรวรรณคนสวย วันนี้มากับใครครับ
มาคนเดียวค่ะเอ้ยมากับจุ๋มมากับจุ๋ม
ใช่เพราะเราเห็นอยู่ว่ามากับจุ๋ม แล้วบริการไปไหนล่ะครับ
บริการไปพาสาวไปเที่ยวแล้ว
อ้าวทำไมปล่อยไปอ่ะ บริการรูปหล่อไม่ใช่บริการหน้าเหลี่ยม โอเค แล้วเดี๋ยวไงเจอกันงานหน้านะครับอย่าพลาดนะครับบ๊ายบาย อ้าวสวัสดีครับคุณครูคนสวยโอ้สวยตลอดเลย หุ่นงามเป๊ะเดี๋ยวขอซูมพุงนิดนึงนะไม่มีโอ้โหสุดยอดสวยจริงๆเลยครับ วันนี้มาทันเพื่อนๆไหมครับ
มาทันค่ะ
ฮะมาทัน
สองรอบ
อ๋อมาทันรอบที่สอง ก่อนที่จะมีการวนรอบโบสถ์พวกเรามีการถ่ายรูปถ่ายรูปกัน ถ่ายกันประมาณน่าจะประมาณนัก80 ถึง 100 ภาพนะครับ
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันโอเค ไม่เป็นไรเอาไว้งานหน้านะครับ แล้วงานนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ที่เพื่อนมากันเยอะแยะมากมาย
ดีใจ
ดีใจแทน
อ้อนสามีมาค่ะอ้อนสามีมา
อ๋ออ้อนสามีมาวันหลังเอาเขามาด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ ขอตัดเข้าโฆษณาก่อนนะครับ